เวลาเราไปดูดวงเขามาดูว่า คุณมีกุ้ยนังแปลว่าคุณมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนออกมาช่วยในดวงคุณไม่มีแปลว่าคุณไม่มีคนมาช่วยเหลือเลย สวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องดีๆที่จะมาบอกโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยโดยเฉพาะ ท่านที่มีอายุขนาดผม ท่านจะมีความรู้เรื่องของฮวงจุ้ยบ้าง หรือไม่มีความรู้เลย ไม่เป็นไรครับ คุณคงได้ยินคำว่า เวลาเราไปดูดวงเขามาดูว่า คุณมีกุ้ยนังแปลว่าคุณมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนออกมาช่วยในดวงคุณไม่มีแปลว่าคุณไม่มีคนมาช่วยเหลือเลย นี่คือในดวงชะตาชีวิตแบบจีนเขาสามารถล่วงรู้ได้ บางท่าน ฮวงจุ้ยดีแต่คนช่วยเหลือไม่มีคนช่วยเหลืออยู่ที่ไหนผูกดวงเสร็จคนช่วยเหลืออยู่ที่ ทำงานแปลว่าเวลาคุณไปทำงานที่ไหนคุณจะเจอคนช่วยเหลือตลอด ฮวงจุ้ยอยู่ที่ปีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เป็นกุ้ยนังคอยช่วยเหลือคุณแปลว่ากุ้ยนังอยู่ที่ปีอยู่ที่เดือนอยู่ที่วันคู่ครองอุปถัมภ์ค้ำจุน อยู่ที่เวลากุ้ยนัง อยู่ที่ลูกและลูกน้องบริวาร แต่บางคนเกิดมาไม่มีกุ้ยนังเลย ฮวงจุ้ยนั้นส่งผลกับดวงจีนเชื่อมโยงถึงกัน เพราะดวงจีนมีหนังสือ ข้างบน10ตัวข้างล่าง12ตัว ที่เรียกว่า หลักจับกะจื้อ อยู่ในแผงวงจร ของหล่อแกทั้งหมด ทั้งหมดมีหนังสืออยู่คู่นี้คู่เดียวอยู่เต็มหมด มันบ่งบอกความลับในฮวงจุ้ยกับโปยหยีซีเถียวถึงกันครับ คุณสังเกตไหมครับเรามีเจ้าแม่กวนอิม วางไว้เฉยๆพอวางไว้เฉยๆพับ ก็คือตำแหน่งเจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็ยกไหว้เพราะเราเกรงใจแต่ถ้าเรานำตะเกียงมาดวงหนึ่ง จุดไฟ วางไว้ข้างหน้า คุณเชื่อไหมครับพลังของเจ้าแม่กวนอิมจะออกมาเลย นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พบกับดวงไฟ เนี่ย แต่โป๊ยหยีซีเถียวมีวิเศษกว่านั้น ทำไมผมไม่พูดวันนี้ผมมาพูดเพราะอะไร นะผมจะยกเจ้าแม่กวนอิมออก อันนี้คือตะเกียงกุ้ยนัง ตะเกียงกุ้ยนังคืออะไร ผมครอบไปนิดหน่อย ตะเกียงกุ้ยนังคือแสงที่จะนำพา คนอุปถัมภ์ค้ำจุนออกมาหาเราได้ สมัยก่อนคนที่จะไปเปิดได้คือซินแสฮวงจุ้ยหรือคนที่ดูดวงเป็นนำดวงคุณมาผูก ฮะแปลว่าในนี้ไม่มีกุ้ยหนังก็เลยปิดมันก็ออกไว้ก่อน นำดวงคุณมาผูกแล้วรู้ว่ากุ้ยหนังคุณอยู่ที่ไหนเพราะมันจะอยู่ใน12นักษัตร นะวงจรของมันจะออก12ตัวที่จะออกมาช่วย สมัยก่อนทำต้องดูเข็มทิศเป็น ต้องไปดูเข็มทิศเป็นไป แต่ ทุกคนจะเรียกซินแสฮวงจุ้ยเสียเงินมากมายครับ มาแล้วครับตะเกียงกุ้ยนังมาก็จริงแต่คุณจะทำยังไงผมอยู่บ้าน ยุคสมัยนี้ โทรศัพท์มือถือมีเข็มทิศมีเลขทุกตัว ฮะแปลว่าง่ายขึ้นเมื่อง่ายขึ้นผมก็เลยสั่งตะเกียงนี้ from China มา3 ปีแล้วครับแต่รอจังหวะ พอเข้าสู่ตรงนี้หลายท่านอยู่บ้านผมจะนำความรู้มาถึงบ้านถ้าคุณอยากได้ตะเกียงนี้คุณรู้หรือเปล่าว่า กุ้ยนังหรือเทียงอีกกุ้ยนังคุณอยู่ตรงไหน ไม่ต้องครับ คุณเพียงแต่ส่งวันเดือนปีเกิดพร้อมเวลาเกิด มาทางเรา เราจะคำนวณให้ แล้วส่งกลับไปที่คุณ พร้อมกับตะเกียงกุ้ยนังแนะนำวิธีไปจุดตามตำแหน่งทิศที่เรากำหนดให้ ดูได้ยังไงเราจะสอนให้คุณสำหรับท่านที่มีโทรศัพท์ที่มีเข็มทิศ องศาที่เท่าไหร่สำหรับการวางเข็มทิศ ผมบอกไว้สักนิดหนึ่งคร่าวๆ360 องศาที่วนรอบตัวเรานี้ จะแบ่งออกเป็นลักษณะทีละ5องศาวางกันไป องศาตรงกลางข้างบน คือ180องศานี้เป็นองศาของ คนเกิดปีม้า พอเราวางเข็มทิศกับมือถืออันไหนเขียน180แปลว่าตำแหน่งนั้นคือตำแหน่งม้า ถ้าคุณ มีปีม้าเป็นกุ้ยนัง คุณก็เอาตะเกียงไปวางไว้ตำแหน่ง180องศา จุดตะเกียงตามที่เรากำหนดว่าเวลาเท่าไหร่ให้คุณจุด ตอนแรกแล้วครั้งต่อไป แล้วคุณดูผลงาน ว่าระยะฮวงจุ้ยมันจะส่งผลถึงการเหนี่ยวนำคน ให้ออกมาช่วยเราได้ยังไง ดังนั้นถ้าคุณพร้อม ติดต่อทีมงานผม กับ ตะเกียงกุ้ยนัง เราเรียกมันว่าเทียงอีกกุ้ยนัง เมื่อจุดทุกครั้งคุณจะมี คุณรู้หรือเปล่าว่าผมใช้ตะเกียงนี้ ในปีหนูที่ผ่านมาผมถูกชง ใครที่เป็นลูกศิษย์ผมเห็นดวงแล้วก็รู้ว่าหนูนั้นจะมาดับไฟผมได้แต่ตะเกียงอันนี้จุดไว้ตำแหน่ง เสริมดวงอยู่ได้มาตลอดจนกระทั่งผมมาอ้าปาก มาโวยวายอยู่ได้จนถึงบัดนี้ คิดดูครับเราใช้ฮวงจุ้ยให้มันถูกจังหวะที่ที ทุกอย่างถ้ามันตั้งถูกที่มันก็จะเหนี่ยวนำสิ่งที่เราต้องการออกมา สนใจติดตามผมต่อนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ตะเกียงกุ้ยนั้นครับ